ขอบคุณมากครับน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่วัดบางโทงจังหวัดกระบี่ครับ
Okay.
หากลงปักใต้หาโอกาสแวะไปที่วัดมหาธาตุวชิรมงคลอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่สักครั้งนะครับวัดมหาธาตุวชิรมงคลหรือวัดบางโทงวัดที่ได้รับพระราชทานนามของในหลวงรัชกาลที่สิบพร้อมทั้งอัญเชิญพระนามาภิไธยย่อมวกขึ้นประดิษฐานที่หน้าบันพระอุโบสถปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พุทธศาสนิกชนศาสนิกชนและหน่วยงานหลายภาคส่วนในจังหวัดกระบี่ร่วมใจจัดสร้างพุทธสถานและพระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์มหาเจดีย์พุทธคยาสีเหลืองอาราม เก้าสิบห้า เมตรสูงที่สุดในภาคใต้ครับด้านหน้าวัดพระพุทธิริคุณาธรโลกวิวารปาฏิหาริย์พระพุทธรูปปางเปิดโลกสูงตระหง่าน สามสิบสอง เมตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงสร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ฟังพลเอกธรรมรักษ์อิศรางกูร ณ อยุธยาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งอายุครบ แปดสิบห้า ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสะท้อนข้อคิดทางการเมืองที่กำลังร้อนแรงด้วยสี่หลักสำคัญของสังคมไทยครับ
เราอย่าลืมชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นหลัก วัฒนธรรมประเพณีเป็นหลัก ประเทศไทยเราจึง จะยืนอยู่ได้ต่อไป
พลเอกธรรมรักษ์อิศรางกูร ณ อยุธยาเป็นชาวบุรีรัมย์และหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมชาวบุรีรัมย์ครับ
Okay.
ที่อ่างเก็บน้ำบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนายมงคลวรยะเสวีรองผู้ว่าการปฏิบัติการสามการประปาส่วนภูมิภาคเปิดโครงการรวมพลังจิตอาสากปภ.เฉลิมพระเกียรติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผนึกกำลังจิตอาสาพนักงานประชาชนร่วมอนุรักษ์และฟื้นฟูแหล่งน้ำครับงานนี้นะครับการประปาส่วนภูมิภาคให้ความสำคัญมากครับมีคณะอนุกรรมการกำกับดูแลกิจการที่ดีและความรับผิดชอบต่อสังคมของกปภ.ถึงสามท่านร่วมงานด้วยและดำเนินกิจกรรมนี้นะครับพร้อมกันทั่วประเทศครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัมปนาท ภักดีกุลบอกว่ากปภ.เห็นความสำคัญของน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำครับ
เรามีกิจกรรมจิตอาสาตั้งแต่การดูแลป่าต้นน้ำลำธารเพราะถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ส่วนต้นกลางน้ำนั้นก็คือในส่วนของการจัดการน้ำการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอการบริหารจัดการเมื่อประชาชนมีปัญหาต่างๆ การประปาภูมิภาคก็เข้าไปช่วยปลายน้ำนะครับ เรื่องของการ บำบัดน้ำเสียเรื่องของการดูแลน้ำนะครับลักษณะทั้งหมดเนี่ยเป็นการทำทั้งระบบแล้วก็เพื่อการรองรับการจัดการน้ำที่ดีในภาวะแห้งแล้งครับ
คุณวีฤทัย มณีนุชเนตรบอกว่าการเรียนรู้คุณค่าของน้ำต้องเริ่มต้นตั้งแต่เด็กการประปาส่วนภูมิภาคปลูกฝังตั้งแต่ยุวประปาครับ
เราก็มีการที่จะสอนให้เด็กๆอะค่ะเป็นยุวประปาให้รู้รักการประหยัดน้ำแล้วก็ฝึกอาชีพนะคะให้ซ่อมท่อประปาแล้วก็ฝึกนะคะเด็กและเยาวชนให้มีจิตอาสานะคะในการทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติและก็สังคมอย่างสืบเนื่องต่อไปอะค่ะ
ถามแรงตอบแรงปัจจุบันต้นทุนการผลิตน้ำประปาสูงขึ้นสาเหตุหนึ่งเกิดจากภาคเกษตรกรรมและภาคอุตสาหกรรมทำไมจึงกล่าวเช่นนั้นฟังรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กฤษณารุ่งโรจน์วณิชตอบครับ
สารเคมีเนี่ยบางทีเกษตรกรเขาบอกว่าเขาใช้ในต้นไม้ในไร่ของเขาแล้วมันจะไปเกี่ยวอะไรกับแหล่งน้ำในส่วนของภาคอุตสาหกรรมนะคะก็มีการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตของเขานะคะแล้วก็การทิ้งน้ำที่ในกระบวนการผลิตที่ลงแหล่งน้ำคุณภาพน้ำก็จะต้อง drop ลงเพราะว่าการปนเปื้อนของสารเคมีต่างๆอันนี้ก็ทำให้ประปาภูมิภาคก็ต้องทำงานหนักขึ้นนะคะในเรื่องของการที่จะควบคุมคุณภาพน้ำนะคะเพราะว่าเราจะต้องมั่นใจได้ว่าน้ำที่ผลิตออกมาแล้วเนี่ยเมื่อถึงมือผู้บริโภคแล้วมันต้องปลอดภัยอะ
ปัจจุบันราคาน้ำประปาขั้นต่ำอยู่ที่ลูกบาศก์เมตรละสิบเอ็ดบาทซึ่งถือว่าต่ำมากใกล้เคียงกับต้นทุนการผลิตเต็มทีการขยายระบบจ่ายน้ำและการแสวงหาการจัดซื้อพื้นที่แหล่งน้ำจึงทำได้ตามงบประมาณที่มีอย่างจำกัดภาวะโลกร้อนและปรากฏการณ์เอลนีโญพนักงานกปภ.วอนทุกฝ่ายให้ความสำคัญต่อน้ำด้วยนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ ยูทูบ ป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน